เอ้ยโยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Street Night อ่าจริงมันได้คล้ายเกมอ่าไอ้เนี่ยไอ้วะไอ้ถนนซ่อนทางที่กูเคยเล่นลงช่องไปนะเดี๋ยวกูทิ้งภาพเป็นเปลือกให้งง เอาเป็นว่าเราอยากช้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยไม่วันนี้ไม่มีใครมามาคนเดียว solo player ไปเถอะ เล่นไงวะไอ้เหี้ยแล้วกูทำอะไรด้วย โอเคไอ้เหี้ยตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วไอ้เหี้ยไฟมึงเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยมีเพลงด้วย โอ้เป็นไง อ่านี่คืนแรกคืนแรกไม่น่ามีอะไร ไอ้เหี้ยนี่รถอะไรรถรุ่นอะไรวะ โอ้โหเหี้ยรถอย่างช้า อืมเพลงเพราะเพลงเพราะ ทุกคนน่าจะได้ยินเพลงนะเพลงเพลงเพราะดีเพลงเพราะ อืมเพลงเพราะเพลงเพราะโอ้ มีวัดด้วยวัดปะวะน่าจะวัด โอ้ อืม นี่มันยังไงมันก็ถนนซ่อนทางชัดๆเลยฉบับที่บ้านโอ้ อืมไอ้เหี้ยนี่กูไม่คิดว่ากูต้องมาเล่นเกมในซ้ำในฉบับ Roblox กันเนี่ย ไป ไอ้เหี้ยทำไมมันช้าจังวะณเวลาตีหนึ่งอ่ะคืนแล้วเนี่ย ขออ่านเลย หากมีอะไรที่เปิดเลี้ยวขวาอ๋อหากมีอะไรที่เปิดเลี้ยวขวามีทางนั่นแหละโอเค ไม่มีอะไรแปลกเราโอเคต่อคืนสอง ไอ้เหี้ย โอ้โอเคโอเคไปเกมนี้ดีที่มันเปิดเพลงให้โอเค อ่า บางจาก บางจากนี่ถึงปั๊มป่ะหรือถึงอะไร อันนี้คืออะไรมีอะไรไหมโอเคไม่มี โอ้อืม เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ยโอเคมันไม่มันไม่มันไม่ปกติละ โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งวิ่งผ่านกูเลยอ่ะ อืม เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีตกใจไอ้สัตว์เอ้ย ไป อืมเพลงเพราะเพลงเพราะกูคงจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเพลงเนี้ย โอเคไป แล้วก็ไม่มีอะไรขับรถไปเรื่อยไอ้เหี้ยรถแม่งไม่แรงเหมือนเกมนั้นเลยวะเหมือนในเหมือนในถนนต้นทางเลยรถไม่แรงเลย โอเคมีไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ดีก็มีคนเดินผ่านนะนะ อืม แต่ชุดขาวเดินผ่านนะ ที่ว่าอาจจะเป็นผู้นำเทรนแสงสว่าง อืมใกล้ตีสองแล้ว บางจาก ฮัลโหลครับ เอาวัชดูเอาเอาวัตเตอร์ อ๋อเย่อ๋อ that's all ไม่มีอะไรโอเค รถมึงช้าไอ้เหี้ยโคตรช้าเลย ดูสิตรงวันนี้มีอะไรไหม รู้สึกว่าวัดจะหายนะโอเค วัดหายไอ้เหี้ย วัดหาย ไปรีบเลยเราไม่ปกติแล้ววัดหายไอ้เหี้ย ไปเลย บืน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 เลยรถแรง ทางสั้นจังเลยฮะ โอ้ย ไปหักโค้ง อืม เพลง โอเคไอ้เกียร์ยังไม่ปกติแล้วอยู่ดีมีคนแก่มันจะเล่นโอ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ไหนยายทำอะไรวะยายอย่าชนรถกูยายโอ้น่ากลัวยายอย่าชนรถกูโอ้อ้อ เออยายแม่งรุนแรงกับรถอะไรเงี้ยเออ เออ เออจริงเออนั่นแหละ ชนได้ดีดีอุ้ยรุนแรงมาบอหน่อยอย่ารุนแรงกับรถเดี๋ยวมันพังอย่ารุนแรงอย่ารุนแรง ไอ้เหี้ยยายแม่งตอกรถกูไอ้เหี้ยเอ้ย ยายยายต้องตอกรถกูก่อนเดี๋ยวท้องไอ้เหี้ยใครจะรับผิดชอบ ไม่ยายโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยโอเคเลิกยายเลิกตอกรถกูละ โอเค ดูซิว่า ตีสี่ ยังไงก็ตีสี่ไอ้เหี้ย โอเคเริ่มดูบางจาก มีอะไรไหมไม่มี อืมโอเคไอ้เหี้ยนะกูเห็นไอ้เหี้ยเข็นเข็นขาไม่ได้ไกลเลย เอ้ยหนุ่ม นั่งทำอะไร โอเค what's the brand โอเค พูดอะไรวะ ช่างเถอะแต่ ก็ดีก็ดีนี่เชลบี้ เออเปิดไฟสว่างสว่างไอ้เหี้ย ขับทำไมมืดมิดไอ้เหี้ย อืม อ๋อดี ป่าสวยป่าสวยขับแม่งเลนกลางเลยไอ้เหี้ยนี่ขับเลนกลางเลย อืม ปกติให้กูทุกวันไหมเนี่ย โอเค ตีห้าแล้ว โอ้แสงสว่าง อืม โอเคเราเราจะลอกกันดันท้ายไหม อืม นอนนอนในน้อง โอเคไม่มีอะไรไม่มี ไปข้างหน้า ระหว่างขับแล้วก็ฟังเพลงอะไรเพลินๆไปนะ แน่แน่กูเห็นมึงได้ไอ้สัตว์แต่ทำแม่มึงไงเหี้ย กูชนรถกูชนเหลือเธอนะปี้เอาชนไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งมีกระแพงร่อนผล แล้วว่านึกว่าชนได้ไอ้เหี้ยพุ่งแม่ง ขึ้นนะ โอเคเสียงรถไอ้เหี้ย อืม อ๋อโอเคพอขับรถยามกลางคืนหลังจากปาร์ตี้เหี้ย ไปจบแค่นี้แล้วโอเคจบแล้วไปจบ แค่นี้ อ่ะ หกโมง อืม ว่าเอาในอันนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วนะโอเคมันไม่ใช่สุดท้ายไอ้เหี้ย ไอ้นี่ใครอ่ะไอ้สัตว์ใครว่าตาแก่อ๋อจานแดงป่ะวะใช่ไหมจะใส่เสื้ออะไรสก๊อตแต่ไม่ใช่เสื้อสีแดงอะ ไปขับต่อไป อู้ขับได้เลยเพลินๆไอ้เหี้ยกว่าเกมนี้แน่จบเร็วมากเลย โอ้ สบายชิวๆวิ่งยาว แล้วจะมาไปทำไมหกโมงมันยังมืดอยู่เลยวะ ดูดิอืม มันคงไม่มีอะไรมันมันคงไม่เหมือนไอ้ยายยายแก่เทอร์โบนะไอ้เหี้ยวิ่งชนรถอะไรเงี้ยตำรถกูเลย อ่าโอเค ลองดูก่อน โอเคเดี๋ยวแม่งเล่นเหลี่ยม โอ้ยเฮีย ขับเลยวะเนี่ยเอ้ย ไป อืมเพลงเพอ ฮะ อ๋อเช้าแล้วอ๋อ เฮ้ยชื่อเพลงเพราะ อืม อืม อ๋อเพลงเพราะเพลงเพราะดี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  อืม อ๋อเพลงเพราะกูจอดฟังเพลงก่อนได้ไหม กูจอดรถเปิดเพลงฟังก่อนได้เปล่าอยากจะจอดรถเปิดเพลงฟังเหลือเกินแต่กูเสียลิขสิทธิ์นั่นแหละไอ้เหี้ยไม่เสียเหี้ยไม่เสียเหี้ยหรอก อ๋อวัดสวยวัดสวยวัดเดดี ขับรถกินลมชมวิวอืม อืม โยโยโยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ยโอเค จบเกม เขียนว่าแล้วอ๋อรายชื่อพัฒนาสินะ โอเค อ่า อ๋อฮ่าฮ่ารายชื่อผู้พัฒนาโอ้พัฒนาห้าคนเลยเหรอ เท่ว่ะ ดีเกมดีครับเกมดีเกมดี ผมให้เลยเกมดี ไอ้เหี้ยแต่ไปคลิปจบอย่างเร็วเลยอะผมว่าเกมคลิปที่จบเร็วมากเลยแค่แปดทีเองตอนนี้ โอเคแล้วไงต่อ ถนนบางจาก แค่นี้ใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเคมันมีแค่นี้ เออลืมไปวันนี้ต้องอ่านตรงนี้ด้วยนี่หว่า ไหนว่ากฎกติกาในการเล่นแบบนี้ให้คุณขับรถตาม ทางตรงไปเรื่อยๆและหาสิ่งผิดปกติจนกว่าจะเจอทางแยกหากเจอทางแยกและมีอะไรผิดปกติมาก่อน ไปไปถึงทางแยกให้เลี้ยวขวา แค่นี้โอเคเกมแม่งจบอย่างเร็วเลยโอ้โห นี่คืออะไรอ่ะทางมีอะไรปะไม่มีอะไร เส้นทางตรงยามคืนยามคืนอัปเดตหนึ่งอ๋อโอเคอัปเดตหนึ่ง โอเคก็ดี ก็ดีโอเค โอเคเพราะว่าเรา โอ้ยเฮียมีตังค์ถ้าถ้ามีแต่กูกูบริจาคเลยหก Robux กับมีเหลือแค่นั้นแหละ โอเค เอาเป็นว่ารักกระจกคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย